โอ้ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map ARSENAL นะครับ map ที่พวกเราคุ้นเคยนะ เดี๋ยวเราเล่นเลย เอ็ม สิบหก ไอ้สัตว์ เอาเพื่อนเรา เราสีอะไรวะ แดง นี่ไง นี่ไง ยิง อ่า โคตรโหดอ่ะ โคตรโหดกระโดด ยิง อืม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 โคตรโหด โคตรโหด เอาเฮ้ย ไปไหน อืมโห หัวทุกเม็ด โอ้โห หัวทุกโหดเม็ดไอ้เหี้ย นิดเดียว โอ้โห ตุ๋ย ตุ๋ยตูด ยิง โคตรโหด เอาหัวไม่แตก โอ้โห กูแตก ตอนนี้กี่คนวะ เอ้ย เชี่ย ไอ้เชี่ยตกใจ แล้วทำไมกูต้องเป็นพิซซ่า นี่ โยนพิซซ่าคืนหน้าเลย มาดิ มึงออกมาดิ แตกไปดิ ยิง โอ้โห โดนอะไรอ่ะ โอ้โห ยิงหัวโดน โอ้โห กูตาย โอ้โห จบแล้ว กูโดนปิดฉาก นี่เราก็มาเริ่มตาใหม่แล้วนะ อ้าว เชี่ย อะไรอ่ะ ไหน เฮ้ย โอ้โห เอ้ย ได้ว่ะ ถือว่าได้อยู่ กูตกใจกล้วยน่ะ แตกดิ แตกดิ เฮ้ย เชี่ย ลิง ลิงคิงคอง ตุ๋ยกูวะนี่ เอ้า สัตว์มันเพื่อนเรา ไอ้เชี่ยลิง มาจากไหน ลิงกอริลล่า ชะไหนยิงยากมาก แตกไปดิ เฮดช็อต โอ้ยเชี่ย แตกไปดิ โอ้โห ปากันสนั่นเมือง ฟาร์มัส ทำไมกูฆ่าได้โหลสุดวะ กินกล้วยเหรอ แดกกล้วย เฮ้ยเจอคน เอ้าเฮ้ย นี่ไง เหลี่ยม เหลี่ยม แตกไปดิ โอ้โห โอ้ยเฮียนี่ มันเป็นลิงได้ไงวะ สโนว์บอล นี่อ่ะปลาดัก ไอ้เหี้ย ปลาโดนเต็มๆ ปลาช่วย ปลาช่วย ปลา ปลา แตกไปดิ จัดง่าว แตก ตุ๋ย ตุ๋ย โอ้โหย ดินยา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ปืนคู่ อยู่ไหนวะ แตกไปดิ แตกไปดิ มังกี้ กูเป็นมังกี้ เป็นลิง ลิงจ๋อ ลิง ลิงจ๋อ ลิง ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ ทานตะวัน เอาหัวแตะ ไอ้เหี้ย กูตกใจ กูเป็นมังกี้ มังกี้ทะมึม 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 เป็นลิงว่ะ ลิงจ่อไม่หลอกเจ้า โหโดนฟันไอ้สัตว์ เฮ้ย ใครมาแป๊บ เราก็มาเริ่มตาสุดท้ายกันนะครับ ตาสุดท้าย อะไรเนี่ย เอ เอ เอ้ย ช็อตกัน โมซิน ได้โมซินว่ะ เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย มึงเดินไวเกิน โอ้โห กูแตก แตกไปดิ โอ้โห ยิงไม่แตกไอ้สัตว์ เอา เอาแตกดิ นัดเดียวครับ โหดเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าแล้วทำไมคลิกซ้ายไม่ออกวะ เอา Barrett กูได้ Barrett Barrett กันทุกคนเลย โป นี่อ่ะ กูเจอโปเปล่าวะ นี่ไง นี่ไงยิง Barrett เออเฮือ ปืน สเปรย์ ปืนพ่นน้ำคำ น้ำคำ วิ่งโคตรช้า แตกไปดิ แตกไปดิ น้ำคำ น้ำคำ ไม่โง่ เอ็ม เค ว่ะ ปืน ปืนสุขภาพดี เฮ้ย ได้ยินเสียง แตกไปดิ แตกไปดิ อยู่ไหน แตกไปดิ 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 ไอ้เหี้ยโดนหมัดต่อย ปืน วินเชสเตอร์ กูฟันเลย แตกไปดิ โง่ แตกไปดิ แตกไปดิ โคตรเกรียร์นะปืนเนี้ย แตกไปดิ เฮ้ย บอลดรอป เฮ้ย อะไรอะ เนียนนะมึง ไบสัน แตกไปดิ ไอ้เหี้ย กูยังไม่มีคะแนนเลย มันต้องเก็บบอล กูยิงอย่างเดียว ยิงแม่งอย่างเดียว ไม่สน โอ้โห ยิงหัวโดนเลยนะ ตกใจ มาเกิดที่อะไรนี้ ไม่แตก ยิงอย่างเดียว ให้เพื่อนเก็บ ไอ้เหี้ย แตกเลย เลเซอร์ไรเฟิล เฮ้ย นี่ไง ไม่ไปดิ กูยิงให้เพื่อน แตกไปดิ สามตัวติด คนหล่อเท่ หล่อเท่ ไอ้เหี้ย ยิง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  ชนะ ชนะ ไปขโมยมันมา เพื่อน เราต้องที่หนึ่งไอ้เชี่ยนี่ ตามตุ๋ย ตุ๋ยกูอีกนานปะ นี่ไง เจอ เอ็ม จี เอ็ม จี ไม่ใช่รถ ไหนวะ ทำอะไรเพื่อนกูสัตว์ แม็ก อืม ลูกซอง โอ้โห ลูกซองร้อยเมตร ได้ยินเสียง ใครตุ๋ยกูวะ พอจะได้ยินเสียง เสียงมโน กูเก็บ กูแตก ไปไหนวะ ไอตัวยิง นี่อ่ะ นี่ไง อะไรวะเนี่ย บูมเบอร์แรง นี่เฟี้ยงบูมเบอร์แรงอัดหัวแม่ง กูโดนเต็มๆเลย บูมเบอร์แรงนะ ฉันเป็นสปาไอ้เชี่ยนี่ สัตว์กวนส้นตีน อีนี่ไงเต็มเต็มไอ้สัตว์ โอ้โห เชี่ยนี่ แพ้ไม่ก็ กูที่สอง ก็จบไปแล้วนะครับ กับเกม Roblox ARSENAL นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ